เอามาปลูกต้นไม้ได้แล้วเนี่ย ร้านกาแฟได้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ วันนี้ไม่ได้วิ่งดินครับ มาเก็บงานให้เฮียโตครับร้านประเสริฐ นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ร้านอะไร ร้านเดียวที่ขายดิบขายดีที่สุดในอำเภอบ้านกรวดครับ เจ๊ใหญ่นี่ ได้มีโอกาสถมดินให้แกครับ นี่ แกก็ใช้บริการทีมงานโทรหนึ่งมา2 รอบแล้วนะครับ แต่ดูน้ำมันก่อนมันเหลือไหมว่าน้ำมันนั่น นี่ให้ป๋าแดงมาทำการ แต่งข้างหลังครับฝั่งนู้น นี่ทีมงานวิศวะมา test ดินครับ มา test ความลึกว่าต้องใช้ เสาเข็มยาวเท่าไหร่นะครับตอกลึกเท่าไหร่ โดยทีมงานวิศวะ ต้องเป็นวิศวะนะครับที่ สามารถเซ็นรับรองได้นะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับ ถ้าจะตอกเสาเข็ม จะทำบ้านทำอะไรต้องมีวิศวะเซ็นรับรองเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ถมขึ้นมาสูงครับ ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้คือเขาทำถูกต้องตามกฎหมายเลย แต่ข่าวว่างบประมาณอยู่ประมาณ5 ล้านครับตรงนี้สร้างบ้าน นี้ให้ป๋าแดงมา ทำการตกแต่งข้างหลังครับตรงนี้ครับ ดูว่าป๋าแกจะขึ้น ง่ายไหม สูงด้วยค่อนข้างสูงโอ้ ฟันหลอไปแล้วครับ1 2 ซี่ครับตายเลย เดี๋ยวให้ดูครับตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้ครับ เสียแกบอกว่าอยากให้ มาปรับมาแต่งให้หน่อย เพราะว่าข้างหลังมันมีรูโบครับอันนี้ก็จะเป็นงานเดียวนะครับ เป็นงานรถแมคโคร นะครับ นี่ เป็นงานรถแมคโครทำต่างหากนี่ครับ ตรงนี้มันเซาะครับ รถไถไม่มีปัญญาดันไม่ได้แน่เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นคลองครับเห็นไหม คลองสาธารณะ มีคลองสาธารณะก็จะเข้ามาก็ดึงดินขึ้นมาครับ ดึงดินขึ้นมาใส่มาเปะเปะเปะตรงนี้นะครับ เวลาก็ผ่านไปเร็วมากเลยนะครับก็ วันนี้กะว่าจะมาวันเดียวก็ต้องเสร็จนะครับแต่ว่าเสร็จแน่นอนครับ การันตีได้เลยว่า เสร็จเรียบร้อยครับ แต่ป๋าแกต้องเจาะทางขึ้นมาก่อน นี่ มันโอ้โหมันพอดีมากเลยดูป๋าจะขึ้นมาง่ายไหม รอชมครับ ขับนิ่มๆครับสไตล์ป๋าแดงโอ้โหฟันหลอไปสองครับไม่ได้ขุดดินดานเนี่ยฟันหลอได้ไง ป๋าบอกว่าเมื่อวานแรงไปหน่อยครับงัดแท็กตัวเองงัดทางงัด ทีเดียวรู้เรื่องเลย ปั่นหน่อยป๋าปั่นหน่อยฝั่งโน้น ไม่ นี่ครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่เสมอครับ พื้นที่ไม่เสมอ ไบเทคใหญ่มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ เดิน มันก็จะขัดๆ หน่อยนะ โอ้ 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 เอ้ย ป๋าต้องทำตัวนั้นให้เสมอหน่อยนะ นั่นนะ นั่นนะ ตรงนั้นมันไม่เสมอเห็นไหมครับ นั่นแหละ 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 เนี่ย ป๋าต้องเกลี่ยให้เสมอหน่อยนะป๋า เออ รู้แล้ว มึงไม่ต้องบอกหรอก กูขับมาทั่วประเทศแล้ว อ๋อ ครับ ครับ ป๋าครับ โอเคครับ ผมก็ คือก็อยากบอก อยากช่วยกันบอกเนาะ เผื่อมันจะได้ไม่ โซ่มันจะได้ไม่ตก มันจะได้ไม่เสียเวลาครับ เออ กูขับมานานแล้ว มึงอะเงียบไปเลย อ๋อ ครับ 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 ป๋าครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะดูอย่างเดียวแล้วกันเนาะ งั้นเนาะ ป๋าเนาะ ครับ แต่ถ้าโซ่ตกโซ่อะไรยังไง ผมไม่ช่วยเด้อป๋าเด้อ ผมก็จะยืนดูอย่างเดียวเด้อ เออน่า ดูเฉยๆ น่ะ ไม่ต้องเก่ง ครับ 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 ป๋าครับ โอเค อ่ะ ก็คุยกับป๋าเรียบร้อยแล้วครับ ป๋าก็ทำการปรับพื้นที่ให้เสมอแล้ว นี่เห็นไหม แกบอกว่า เออ กูรับประกันน่ะ โซ่ตกไงกูใส่คนเดียว เออ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ ดู ดู ดูครับ ดูแต่ตา หน้าที่ถ่ายคลิปก็ถ่ายไป ไม่ต้องมาสอน อ่ะ โอเคครับ ครับ ครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแต่คลิปอย่างเดียวนะครับ ครับผม ผมเข้าใจแล้วครับ ผมเข้าใจแบบถ่องแท้และแบบเข้าใจแบบกระจ่างแจ้งแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะดูอย่างเดียวนะป๋าเนาะ เออ นี่ครับ เดี๋ยวป๋าก็กำลังปรับทางครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีสาระบวกกับสนุกขำขันนิดหน่อยนะครับ นี่ การทำคลิปให้ทุกคนได้ดูก็อย่าไปซีเรียสให้มันมากครับ บางทีเขาทำแบบมีทั้งขำขัน มีทั้งได้ความรู้ มีทั้งไร้สาระ เราก็ดูไป อันไหนที่มันได้สาระได้ความรู้เราก็ดูครับ อันไหนที่มันไม่มีความรู้ที่มันไร้สาระก็ดูได้ก็ผ่านไปครับ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะครับ นี่ป๋าแกก็แต่งแล้ว แกก็จะเดินขึ้นมาครับ ขับมาแบบทั่วประเทศ นี่ครับปัดมาแล้วปัด ขึ้นมา นี่ครับ ดูไว้เป็นวิชาครับผมก็ดูเกไว้เป็นวิชา ถ้าใบแท็กใหญ่ ช่วงล่างเราจะดีแค่ไหนมันก็กินโซ่ได้ครับเพราะว่าใบมันใหญ่และทีนี้พื้นที่ในการเดินเราไม่เสมอครับ โอ้โหป๋าเดินขึ้นมาแบบ โอ้โหนี่ ผมเสียวมากเลยอะเสียวมันยุบลงไปไหมแต่ว่ามันคงไม่ยุบหรอก ไม่ยุบแน่นอนนะครับ นี่ ป๋าบอกว่าเอาตัวนี้แหละค้ำไว้ นี่เราต้องปัดพื้นที่ให้เสมอก่อน ไม่งั้นเราจะเดินยาก เดี๋ยวโซ่มันมาตกข้างบนนี้มันจะ ลำบากเราเลยเพราะว่าเสียเขาถ่ายติดคลิปแล้วเขาบอกเขาจะไม่ช่วย นั้นเราต้องทำให้มันดีๆหน่อยปรับพื้นที่ก่อนนี่ต้องเสมอเอ้ยนี่เราต้องเอาตัวรอดตัวเองให้ได้ อุ้ยเสียวจังเลย ดู ครับ นี่ถ้า ข้างล่างมีน้ำนี่ผมไม่กล้ามาทำนะเนี่ย ผมกลัวครับเพราะดินถึงจะดินแห้งดินเหนียวยังไงก็ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย พื้นที่จำกัดมากเลยครับโอ้โหดูอ่ะไม่ตายสิ มันต้องรถ60นะเนี่ยแบบนี้เนาะ ดูอ่ะฝั่งนี้ก็เป็นกำแพงเอา เอ้ย โอ้ โอ้ยป๋า อุ้ย ผมล่ะ กลัวมากเลยเนี่ย ผมนี่ลุ้นแทนเลยอะป๋า แต่คงไม่หักครุบลงไปหรอกมั้ง มันคงไม่หรอกครับเพราะว่า ดินมันแห้งดีอยู่ครับดินนี้ ถ้าดินหน้าดินนะดินทรายนะไม่แน่นะ ป๋าแกก็น่าจะ กดฝั่งนู้นให้มันลอยหน่อยนะ เอ้ยเอาอีกแล้วมึงคุยไปคุยมาเนี่ย มึงจะเริ่มสอนกูอีกแล้วนะ ครับครับครับป๋า พอดีมัน คุยไปคุยมามันเด่นเห็นภาพแล้วมันก็เลยเพลินเลยเราก็ตื่นเต้นด้วยครับป๋าผมขอโทษครับป๋า อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ป๋าใส่มาฟังหัวเก่งเยอะๆหน่อยดินน่ะครับใส่มาใหญ่ๆหน่อยครับ เพื่อกันไว้ป๋า เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอ๊ะมันยังไงเนี่ยมึงมาขับเองสิ โอ้โอ้ขอโทษป๋าขอโทษโอ้ยมันก็มันลุ้นเอาดูอะ นั่นยังไงเนี่ยบอกให้ถ่ายก็ถ่ายอย่างเดียวไป ผมขอโทษครับป๋า มันเหตุการณ์มันพาคุยไปครับ แต่ว่ายังไงป๋าก็ระวังหน่อยนะครับ ฝั่งเนี่ย ฝั่งเก๋งเนี่ย ป๋าก็ดูดีๆ แล้วกันนะครับ เอา ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดมากเลยอะ โอ้ โอ้โห หมุนไปค้ำฝั่งนู้นก็ไม่ได้อีก เอาลงต่ำหน่อยก็ได้ป๋า อันตรายด้วยนี่ หมุนปั่นล้อก็ไม่ได้ เอา ตายห่าแล้ว เออ ป๋านั่นแหละ ขุดตรงนี้ให้มันลึก ขุดตรงนี้ให้มันลึกเลย นั่นแหละ นั่นแหละป๋า แจ๋ว เดี๋ยวผมต้องช่วยดูตรงนี้นะ เพราะว่ากลัวจะมาโดนกำแพงเขา โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวโทรไปหานนท์ให้เอาน้ำมันมาส่งให้ขึ้นมาบนนี้เลย มาปั่นเติมตรงนี้เลยครับ สวัสดีครับ นี่ผมต้องช่วยดูอย่างนี้ครับ เนี่ย